ดีจ้า อุ้ยน่ากินจังเลยจ้า วันนี้เมนูอะไรคะ
อะไรดีอ่ะน้ำพริกนรก
เออ น้ำพริกนรก แล้ววันนี้อะไร น้ำพริกนรก
อันนี้ไก่ทอด
ไก่แล้วก็ไข่อะไรเนี่ยไข่ลวก
อ่าอันนี้ไข่ ไข่ต้มยางมะตูม
ยำมะตูมใช่ไหม
อ๋อต้องเคาะก่อนเนาะ
วันนี้ใช้งบกี่บาท
อันนี้สิบ อันนี้แปด อันนี้ยี่สิบ
อ่ะ
อันนี้สิบบาท โอ้ก็เจ็ดเจ็ดเจ็ดสิบนะเนี่ย
มื้อเดียว มื้อเท่าไหร่ มื้อละเจ็ดสิบ
ไม่ใช่ ไม่ถึงไม่ถึง ยี่สิบ สี่สิบ ห้าสิบบาท ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
อ่า
แล้วเอาปอกเลยค่ะ
โอ้ตายเคาะดังไป อ่ะ ไม่แตก
ต้องต้องเหลี่ยมต้องต้องเหลี่ยมต้องเหลี่ยม
อ่ะ
ดูคลิปก่อนสิว่างานปอกไข่เป็นยังไง
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อยู่นะ
แรงแรง
ดูสิ
เออออกแล้ว
เขาให้บี้ลงไปเลย เอาจริงๆของญี่ปุ่นน่ะ
ไม่ พี่ไม่ใช่ญี่ปุ่น
ไหนเอาอะไร พี่ก็ปอกใส่เลย
เออ มันปอกอยู่แหละ แต่มันไม่เคาะไม่ได้
ไหนดูซิ เออ
ปอกไข่มันต้องมี signature ตัวเองเว้ย
เออ
อ่ะ
อ่าดูซิ
เปลือกมันอยู่ไหน
มันเป็นไข่ลวกเหรอ
เขาบอกว่าเป็นไข่ยางมะตูม
อ๋อลองต้องลองไข่ยางมะตูมนี่น่าจะสุกแล้วนะ
สุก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 
แต่ข้างในมันจะอาจจะเป็นยางอยู่
สุกเดี๋ยวนะ เดี๋ยวดูข้างใน
อ่าเรามาต้องเราต้องมาลองดูข้างในนะคะว่าจะเป็นยังไง
ขออนุญาตใช้มือนะคะ
ใช้มือเลยค่ะ ก็
อ๋อมะตูมอยู่แต่ว่ามะตูมสุกไปหน่อย
อ่ะมันมันเออ มันมันไม่อันนี้เนาะแต่ก็ได้อยู่เนาะ
อ่าได้ได้อยู่ใส่ซอสค่ะ
โอเค แซ่บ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 เมนูวันนี้ไม่แพงแต่ก็ เออ
ก็บอกถ้าจิ้มจิ้มก็อร่อยละโอ้แต่เยอะไปเยอะไปแต่มันจะเค็ม
เออ
ได้ไหม
ได้
กินได้ไหม
กินได้เลย อร่อยไหมคะ
อร่อยนะอันนี้น้ำพริก
อร่อย
อันนี้น้ำพริกนรกนรก
นรกจริง
อืมเขาบอกว่าเผ็ดๆเนี่ยกินเข้าไปเห็นนะอืมนะ
กินเลยค่ะ
ลองกินดู
แอม
ก็ได้อยู่
ได้อยู่
ได้อยู่ ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดจนเกินไป
อืม ไม่ใช่ ไม่เผ็ดเลย
อ๋อไม่ได้เลย พี่แต่สำหรับพี่ต้องกินเผ็ดไงเพราะพี่ชอบกินเผ็ด
ต้องมีพริก อ่า
รอมันก่อนแป๊บนึง
อืม ก็ก็ดีอยู่ ง่าย ๆ อันเนี้ย ซื้อมาห่อละเท่าไหร่เองเนี่ยแปดบาท
ได้อยู่นะหนูว่า
อืม อืม
เออ แต่เขาก็ทำดีอยู่นะ
อืม ก็ถ้าเบื่ออาหารไม่รู้จะกินอะไรก็เนี่ย
ได้เลย
อันนี้ก็ซื้อสำเร็จมาเลยเนี่ย ไม่ต้องทำอยากได้แบบไหนอะอยากได้แบบเขาเรียกอะไร อันนี้เขาบอกเป็นอะไรนะยางมะตูมแต่อันเนี้ยมะตูมมันอาจจะ
อันนี้จะสุกไปแล้ว
มันจะสุกไปอืม
เออ
แต่ก็ได้ได้อะอร่อยดี ใส่ซีอิ๊วอืม โอเค
เรียบร้อย
อร่อย
เดี๋ยวเจอกันใหม่